งานศิลปาชีพเป็นงานที่ข้าพเจ้าภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นงานที่ทำให้ข้าพเจ้าทราบว่าคนไทยของเราเก่ง มีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคน คนไทยเรามีความละเอียดอ่อน และฉับไวต่อการรับศิลปะทุกชนิด ขอเพียงแต่ให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝน เขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้ ดังผลงานที่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ เป็นผลงานชั้นเลิศที่ถือได้ว่าเป็นสมบัติของแผ่นดิน
จากสายธารพระเมตตา ต่อยอดภูมิปัญญาอย่างสร้างสรรค์ ผดุงศาสตร์ศิลปาชีพ สู่มหัศจรรย์งานศิลป์แผ่นดินสยาม
เป็นความรู้สึกที่บอกให้ถูกกับพระองค์ท่าน ท่านก็บอกเอ้า ถ้าอย่างนั้นในเมื่อครอบครัวเนี่ยไม่มีกำลังสนับสนุนให้เรียนต่อ ท่านบอกฮะฉันจะตั้งไอ้ศิลปาชีพนะให้เด็กพวกนี้เข้ามาเรียน
จากคนที่ไม่มีรายได้อะไรก็เริ่มมีรายได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวได้บ้างอะค่ะก็อยากให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะอยากให้เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจของพวกเราทุกคนในส่วนศิลปาชีพทุกที่อะค่ะ
ผ้าไทยคือวิถีชีวิตและจิตวิญญาณ คือมรดกล้ำค่า สั่งสมจากภูมิปัญญารุ่นสู่รุ่น ผ้าไทยผสานความคิดสร้างสรรค์ ผนวกกับนวัตกรรม พร้อมด้วยการดีไซน์ร่วมสมัย ทำให้ผ้าไทยวันนี้สวยสง่าทันสมัย ไม่แพ้แบรนด์ดังระดับโลก ในวันที่โลกหมุนเร็วด้วยเทคโนโลยี และการซื้อขายออนไลน์เป็นเรื่องง่ายสะดวกสบาย การผลักดันผลิตภัณฑ์ OTOP เข้าสู่ช่องทางการตลาดออนไลน์ให้มากขึ้น เป็นสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนตระหนักถึง และพร้อมส่งเสริมผู้ประกอบการตลอดมา การจัดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ ไม่เพียงสืบสานผลิตภัณฑ์ อันทรงคุณค่าของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ แต่ยังเป็นการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า พร้อมเปิดประสบการณ์การช็อปออนไลน์ครั้งแรกในประเทศไทย ของการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP สู่แพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ กรมการพัฒนาชุมชนพร้อมแล้ว ที่จะเชื่อมต่อความสะดวกสบายให้ทุกท่านช็อปจากที่บ้านจะช็อปสินค้าไหนช็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลา แค่คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท otop ขีดช้อปปิ้ง ดอท คอม